สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิต ของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันป่าข่อย จังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับชมค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
วันนี้ จะพูดถึงยากข้อสุดท้ายซึ่งเป็นยากที่ห้า คือกิจฉังสัทธัมมัสสวนังการฟังธรรมหรือการฟังพระสัทธรรมเป็นของยาก แม้ว่าผู้ที่แสดงธรรมจะหาได้ยาก ก็ไม่เหลือสามารถของเราที่จะเสาะแสวงหามา สมมุติว่าพระผู้แสดงธรรมก็หาได้แล้วและท่านก็กำลังแสดงธรรมอยู่และเราก็กำลังนั่งฟังพระธรรมเทศนาของท่านอยู่ ก็ยากนักที่เราจะเข้าใจธรรมะที่พระท่านแสดงเพราะการฟังธรรมไม่ใช่เรื่องสนุก บางครั้งก็ฟังอย่างเสียไม่ได้ฟังโดยไม่ได้ตั้งใจฟังไปอย่างแกนๆไม่ก็ง่วงนอนไม่ก็ฟุ้งซ่านไม่ก็รำคาญหรือเกิดความวิตกกังวลห่วงใยสงสัยลังเลไม่แน่ใจ ทำให้จิตไม่เป็นสมาธิพระท่านเทศจบเราก็ไม่รู้เรื่องว่าท่านเทศเรื่องอะไร เพราะธรรมะเป็นสภาวะที่อ่อนละเอียดถ้าใจของเราหยาบก็เก็บธรรมะไว้ในใจไม่อยู่ถ้าจิต ชุ่มด้วยกิเลสมีราคะโทสะโมหะตัณหามานะทิฏฐิแล้วฟังไม่รู้เรื่องหิวมากฟังธรรมก็ไม่รู้เรื่องอิ่มมากร้อนมากหนาวมากคิดมากทำให้ใจแตกฟังธรรมไม่เข้าใจธรรมะเป็นสัจจะที่ฝืนใจคนขัดใจคนไม่ไหลไปตามกระแสความคิดของคนคนจึงทนฟังธรรมไม่ได้ เราไม่อยากแก่พระท่านยิ่งมาเทศว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาเราไม่อยากเจ็บ เราไม่อยากตายพระท่านก็มาเทศว่าเราจะต้องมีความเจ็บเป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาพระท่านก็มาจำจี้จำชัยในเรื่องที่เราไม่ชอบเราจึงเกลียดธรรมไม่ชอบฟังธรรมฟังธรรมแล้วไม่สบายใจเป็นส่วนมากไม่เข้าใจธรรมเป็นส่วนมากพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกมีผู้ฟังธรรมเพียง5ท่านเท่านั้น ในห้าท่านนี้ที่ฟังธรรมเข้าใจธรรมรู้ธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมมีเพียงท่านเดียวคือท่านโกดัญญะนอกนั้นไม่เข้าใจธรรมแม้ในการต่อมาเวลาพระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบแล้วมีผู้ได้ดวงตาเห็นธรรมเพียงเล็กน้อยในพระไตรปิฎกระบุไว้ชัดเจนว่าคนเข้าใจธรรมมีจำนวนน้อยเหมือนเขาวัว คนที่ฟังไม่รู้เรื่องมีมากเหมือนขนวัวฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ากิจชังสัทธัมมัสสวนังการฟังพระธรรมเป็นของยาก เราผ่านยากมาแล้วห้ายากไม่ควรปล่อยชีวิตให้ผ่านยากเหล่านี้ไปโดยไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าและการฟังธรรมเลย ขอให้ท่านผู้ฟัง ได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ